บทที่ 5 สำหรับบทนี้นะคะ เรื่องที่ขาดไม่ได้ ถ้าทำงานเกี่ยวกับการจับหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อใช้สอน นั่นก็คือการสร้างโฟกัส การชี้จุด หรือว่าการแสดงจุดสำคัญ การทำไฮไลท์ แล้วก็การเบลอภาพบางส่วน ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ
ต่อจากบทที่แล้วนะคะ เราจะมาใส่ตัว Annotation การชี้จุดโฟกัสที่ข้อความบางส่วน หรือว่าการซ่อนข้อความบางส่วนค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ Annotation การทำลูกศรชี้จุดสำคัญ ซึ่งอย่างที่เราได้พูดกันไปแล้วว่า ลูกศรมันจะอยู่ที่ call out นั่นเองค่ะ คลิกไปที่ call out นะคะ แล้วเลือก add call out ค่ะ ซึ่งด้วยการที่โอทำต่อจากตอนที่แล้ว มันจะดึง call out เก่าเอาไว้ ซึ่งก็คือ Ctrl L ที่เราได้ทำเอาไว้นั่นเองค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยน call out เราก็คลิกไปที่รูปลูกศรตรงนี้ แล้วเลือก call out ที่เราต้องการ ตัวอย่างเช่นเราต้องการที่จะชี้จุดสำคัญ ซึ่งสิ่งที่โอต้องการเนี่ยมันคือรูปลูกศรตรงนี้เห็นไหมคะ และต้องการให้มันมีสีเป็นสีแดง เพื่อที่จะใช้ให้เห็นจุดจุดนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นโอต้องการชี้ไปที่ตรงช่องนี้ค่ะ conditional เห็นไหมคะ formatting โอก็จะคลิกที่รูปนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่จุดจุดนี้ ซึ่งสามารถหมุนได้เห็นไหมคะ นี่ เวลาที่เราต้องการเล่นบางครั้ง เราอยากจะให้มันค่อยๆ fade in ดูที่ตรงนี้ค่ะ ลูกศรของเรา เราสามารถที่จะให้มัน fade in ได้ ด้วยการบอกว่าให้มัน fade in ประมาณ 1 วินาทีอบแก้ตรงนี้นะคะ ให้เป็นเลข 1 สังเกตว่ารูปมันเหมือนจะหายไป แต่ shape มันยังอยู่เห็นไหมคะ แล้วเราลองกดปุ่ม play ดูค่ะ play ปึ๊ก เห็นไหมคะ มันจะค่อยๆเลื่อนรูปเข้ามาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วเวลาที่มันฉายเสร็จแล้ว มันจะค่อยๆ fade out ค่ะ เราก็สังเกตตรงนี้ fade out ของเราก็จะใช้เวลาประมาณ 1 วินาทีเหมือนกันสมมุติว่าโอเล่นไปจนกว่ามันจะเอานะคะ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ โอจะขอทำ fade out 2 วินาทีก็แล้วกัน เราจะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โอเค เรียบร้อยแล้วลอง play นะคะ โอจะขอ play เลยค่ะ สังเกตนะคะ เห็นไหมคะ รูปลูกศรนี้จะค่อยๆจางหายไปค่ะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะเบลอภาพหรือข้อความบางส่วน หรือแม้กระทั่งการปรับแต่งรูปของไฮไลท์แล้วก็เบลอ เราจะทำอย่างไรได้บ้าง เรามาที่การเบลอภาพบางส่วนเลยค่ะ ถ้าโอต้องการที่จะให้โฟกัสเฉพาะส่วนนี้เห็นไหมคะ ส่วนครึ่ง สมมุติว่าโอแบ่งครึ่งแล้วกัน แบ่งครึ่งรูปนี้ออกมาเป็นครึ่งหนึ่ง อยากให้โฟกัสไปที่ด้านขวามือแทนที่จะเป็นซ้ายมือ วิธีการก็เหมือนกันค่ะ ให้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่แท็บอื่นนะคะ ให้คลิกมาที่ call out อีกครั้งค่ะ แล้วเลือก add call out เหมือนเดิมเลย มันจะเป็นรูปไหนก็ช่างมัน เลือกเปลี่ยนรูปแบบที่ตรงนี้นะคะ ลูกศรชี้ลงนี้ แล้วเลื่อนมันมาที่ เห็นไหมคะ มันจะมีรูปแบบในการเบลออยู่ 2 แบบก็คือเบลอกับแบบที่มันเป็นลักษณะของพิกเซลก็คือเป็น dot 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 นั่นเองเดี๋ยวโอจะเบลอให้ดูก่อนค่ะ คลิกที่รูปเบลอเลยนะคะ ปึ๊กเขาให้ แล้วเลื่อนมันค่ะ เห็นไหมคะ เราจะสังเกตเห็นว่ารูปบางส่วนของเรา มันจะดูเบลอๆมองไม่ค่อยเห็น เห็นไหมคะ ซึ่งเราสามารถปรับได้ด้วย ปรับค่าความเบลอนี้ว่าเราต้องการให้มันเบลอหมดเลย หรือว่าอยากให้เห็นแบบเล็กๆน้อยๆดูตรงนี้ค่ะ intensity เลื่อนมันเห็นไหมคะพอเราบอกว่าเอาสัก 33% แล้วกัน มันก็จะยังสามารถมองเห็นได้บางส่วนเห็นไหมคะ หรือว่าเราไม่อยากให้เห็นเลย ปึ๊บเข้าไปให้ เพียงเท่านี้มันก็เบลอเกือบหมดแล้วล่ะค่ะ ขยายมันก็ได้เห็นไหม เบลอให้หมดเลยคลิกออกมา เราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเบลอหมดเลย หรือว่าทำให้มันเล็กแค่เบลอบางส่วน แบบนี้นั่นเองค่ะ เราสามารถที่จะเบลอมันได้ แล้วก็ไอ้เจ้าเบลอเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะเบลอไปตลอดคลิปวิดีโอของเราเลย เราก็แค่เลื่อนมันขึ้นมาสร้างเป็น track ใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเกิด track 3 ขึ้นมา ตัวนี้คือตัวเบลอนะคะ track 3 นี้แล้วลากความยาวมันตลอดทั้งคลิปได้เลย แสดงว่าให้เบลอตลอดไปเลย หรือว่าจะเบลอแค่ช่วงสั้นๆ สมมุติว่าโอต้องการให้เบลอแค่ไม่กี่วินาทีอะสังเกตตรงนี้ค่ะ เราจะเห็น start time แล้วก็ duration ก็คือประมาณ 5 วินาทีนั่นเอง ปล่อยมือนะคะ แล้วมาดูว่าไอ้ 5 วินาทีนี้สังเกต พอเราเล่นข้อมูล มันจะเบลอในลักษณะไหนค่ะ คลิก play ได้เลย คลิกปุ๊บ สังเกตตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พอครบ 5 วินาทีมันก็จะหายไป ถ้าเราต้องการนานกว่านี้ ก็คลิกที่วินาทีตรงนี้ค่ะ คลิกให้เกิดเป็นรูปลูกศรแบบนี้นะคะ แล้วลากค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าต้องการที่จะให้เบลอนานแค่ไหน เบลอขนาดใหญ่แค่ไหน หรือถ้าเราไม่ชอบเบลอแบบนี้ เราต้องการให้มันเป็นเหมือนกับ dot dot พิกเซลแบบที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆในทีวีค่ะ เราก็คลิกเหมือนเดิมเลย ลูกศรตรงนี้ เปลี่ยนจากเบลอแบบนั้นมาเป็นพิกเซลแบบนี้นะคะ คลิกปึ๊กเขาให้ สังเกตตรงนี้ค่ะ รูปแบบการเบลอของเรามันจะเปลี่ยนไปเป็นรูป dot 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 เราสามารถที่จะเปลี่ยนค่าได้เห็นไหมคะ สมมุติว่าเราต้องการให้มันเบลอแบบไม่มากสมมุติว่า 17% ก็แล้วกัน สังเกตว่าเบลอมันจะเป็นรูปเหมือนกับ dot dot เห็นไหมคะ เป็นจุดๆๆๆให้เราเห็นแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะว่าเราชอบให้เบลอในลักษณะไหน คือการ ป้องกันการมองเห็นข้อมูลในรูปแบบไหนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนจากการเบลอเป็นการโฟกัสกันดูค่ะ ว่าโฟกัสก็คือทำให้เฉพาะจุดๆนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เราสนใจ หรือว่าสมมุติว่าเราต้องการให้คนเรียนข้อมูลของเรานี้สนใจเฉพาะจุดๆนั้นเราจะทำอย่างไร ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สมมุติว่าโอจะใช้เจ้าตัวเบลอนี้นะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นโฟกัสแทน เราจะเห็นว่าเบลอมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้คลิกไปที่ลูกศร แล้วเลือกตรงนี้ค่ะ Spotlight หรือโฟกัสมันนั่นเอง เลือก Spotlight ได้เลย ปึ๊กเข้าให้ สังเกตว่าอันอื่นมันจะกลายเป็นสีดำๆ กลายเป็นสีดำๆแบบนี้ แล้วก็ออกจะเบลอนิดๆ แต่มันจะมาโฟกัสที่เฉพาะจุดที่เราได้เลือกเอาไว้ ซึ่งเราจะขยายขนาดความ ใหญ่ของมันในการโฟกัสก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ เวลาที่เราเล่นมันก็จะมีการโฟกัสลองดูว่ามันจะมีลักษณะแบบไหน โอจะขอใช้วินาทีไม่นานนัก เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ โอเค เล่นเพลย์แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าข้อมูลที่อยู่ข้างนอกมันก็จะเหมือนกับ เอ้ย ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มาดูที่ตรงนี้ ตรงที่เราได้ทำการสปอตไลท์ให้มันนั่นเองค่ะ นอกจากการทำสปอตไลท์แบบนี้แล้ว เรายังสามารถที่จะทำเป็นไฮไลท์ก็ได้ด้วย เหมือนกับเวลาที่เราใช้ปากกาไฮไลท์ขีดลากเพื่อที่จะทำให้เราสามารถเน้นย้ำข้อความได้ ตัวอย่างเช่น จากเดิมนะคะ เราเปลี่ยน โอ้ขอเปลี่ยนเลยแล้วกัน เป็นตัวสปอตไลท์ตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ เขาให้ พอเราคลิกสปอตไลท์ปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันมีแถบสีเหลืองๆขึ้นมาให้ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะ ดึงมันเอาไป วางไว้ตรงไหนก็ได้ หรือถ้าเรามีข้อความ สมมุติว่าโอมีข้อความอยู่เลื่อนมาที่ตรงจุดนี้เห็นไหมคะ โอมีข้อความอยู่ ทดสอบข้อความการทำไฮไลท์ข้อความ แล้วอยากที่จะไฮไลท์ตรงคำว่าไฮไลท์จะทำอย่างไร โอก็แค่เอาไอ้ตัวไฮไลท์ที่โอสร้างเอาไว้นะคะ ลากมันมาค่ะ เห็นไหมคะ ที่ข้อความนี้ แล้วก็ลากจากตรงนี้ มาวางไว้เห็นไหมคะปึ๊บเขาให้ เราจะสังเกตว่า เวลา วิธีการทำมีอยู่2อย่างนะคะก็คือ 1. กำกับเวลากับ 2. การกำกับการแสดงผล เวลาที่เรากำกับเวลาเราจะมาดึงข้อมูลที่ตรงเส้นไทม์ไลน์ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะเลื่อนไปเลื่อนมาถ้าเราต้องการให้มันแสดงณเวลานี้ก็เลื่อนมันมาไว้ตรงนี้จากนั้นสิ่งที่2ก็คือการแสดงผลของมันเราจะมาปรับแต่งที่ Canvas นั่นเอง ดังนั้นเราจะเห็นว่ามันมีการทำงานร่วมกัน3อย่างด้วยกันคุณลักษณะก็คือทำที่ตรงนี้ค่ะตรง call out ที่เป็น property ของมัน 2 ก็คือที่เป็น timeline ดึงมันมาไว้ที่เวลาที่เราต้องการ กับอีกอันหนึ่งก็คือการแสดงผลอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเราต้องการที่จะแสดงผลอย่างไรก็มาปรับที่ตรงนี้เช่นอยากให้มันแสดงเล็กๆแสดงใหญ่ๆขึ้นอยู่กับเราเลยเห็นไหมคะหรืออยากจะหมุนมันก็ได้ ให้มันแสดงเป็นแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราต้องการที่จะออกแบบให้มันมีลักษณะเป็นแบบไหนค่ะ และอีกวิธีการหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันก็คือการสร้างจุดสนใจหรือว่าจุดโฟกัสด้วยการทำกรอบให้มันซึ่งกรอบมันก็จะมีเอาไว้ให้เราเลือกได้อยู่แล้วตัวอย่างเช่นถ้าโอจะเปลี่ยนจากไฮไลท์เป็นการใส่กรอบแทนโอก็จะมาคลิกที่ตรงลูกศรเหมือนเดิมแล้วก็ใส่กรอบซึ่งมักจะมีอยู่2แบบเห็นไหมคะแบบที่เป็นลักษณะของการวาดด้วยมือสี่เหลี่ยมแบบนี้ ลากใหญ่ๆโอคอมหมุนให้มัน ตรงหน่อย โอเค ลากให้มันใหญ่ๆ เห็นไหมคะเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีความเป็นแบบเหมือนมือลากค่ะเวลาที่ play เดี๋ยวโอจะกด play ให้ดูว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ปึ้ง เห็นไหมคะกับอีกแบบหนึ่งคือแบบที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบตรงๆเลยก็คือตัวแบบนี้นะคะปึ๊กเขาให้สี่เหลี่ยมตรงๆเรามาดูว่าเวลาที่เรา play มันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร คลิก play เห็นไหมคะเลื่อนมันก็ได้นี่เลื่อนให้มันอยู่ในกรอบมากขึ้นแล้วแต่เราจะปรับเลยค่ะแล้วก็ลากเส้นนะไปที่จุดเริ่มของเราเพื่อตรวจสอบว่ามันจะมีการแสดงลักษณะไหนคลิก play ค่ะ ปึ๊กเขาให้ เห็นไหมคะว่ามันจะมีการแสดงในลักษณะแบบนี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการใช้งานเกี่ยวกับการสร้างจุดโฟกัสวิธีการ point วิธีการสร้างไฮไลท์หรือว่าสร้างสปอตไลท์หรือว่าการสร้างกรอบข้อความเพื่อเน้นใดๆก็ตามรวมไปถึงการซ่อนข้อความไม่ว่าจะเป็นการเบลอซึ่งมี2ลักษณะด้วยกันอย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้ว บทนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เราจะมาต่อกันในบทหน้า เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขไฟล์เสียงกันแล้วค่ะ หรือว่า editing audio นั่นเอง